ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโนนธาตุ ท่านรองนายก ท่านประธานสภา ท่านหัวหน้าส่วน ท่านปลัดองค์การบริหารส่วนตำบล ท่านผู้นำ ท่านผู้เข้าอบรม วิทยากร ที่เคารพทุกท่าน วันนี้ ก่อนอื่นต้องกราบขอบคุณ คณะ ที่เข้าอบรม ในวันนี้ ที่ท่านได้เสียสละ เวลานะครับบางท่านก็ อาจจะมีธุระยุ่งยาก เพราะว่าช่วงนี้ บางคนก็อาจจะไปหว่านปุ๋ย ที่นานะครับตอนนี้กำลังยากนะครับท่านก็เสียสละเวลามา ทางองค์การบริหารส่วนตำบลโนนธาตุ ต้องกราบขอบคุณ โดยเฉพาะท่านผู้นำ ท่านผู้ช่วยทีมงานซึ่งเข้าร่วมอบรมวันนี้นะครับ ในช่วงนี้ ก่อนจะถึง พิธีการต่างๆให้ขอแนะนำ คณะ ที่เข้าร่วมอบรมในวันนี้นะครับ ท่านแรกครับ ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโนนธาตุ ท่านสันกัมปนาวราวัน ท่านที่สองครับท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโนนธาตุคนที่หนึ่ง ท่านบุญมาบุญเหลือ ท่านต่อไปครับท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโนนธาตุ คนที่สองครับท่านล้วนแก้วนอก ท่านต่อไปท่านปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลโนนธาตุท่าน somchai uthaipradit ครับ เรียงไปเลยนะครับท่านต่อไปท่านประธานสภา องค์การบริหารส่วนตำบลโนนธาตุ นะครับสมาชิกหมู่สอง ท่านมานิตสารผลครับ ท่านต่อไป ท่านผู้ใหญ่หมู่8บ้านดอนหัน ท่านสมชาย เวียงแก้วครับ เสีย ต่อไป ท่านผู้ใหญ่หมู่9บ้านโนนธาตุครับท่านผู้ใหญ่ชลินกระโจมทอง ต่อไปท่านรองประธานสภา องค์การบริหารส่วนตำบลโนนธาตุสมาชิกหมู่10ท่านทองม้วนเกียรตินอก ต่อไป ท่านผู้ใหญ่ หมู่ 4บ้านสำราญท่านดารุณีอุทัยประดิษฐ์ครับ ท่านต่อไปครับ ท่านผู้ใหญ่หมู่ 3บ้านสว่างครับท่านสำรวยกองผา ต่อไป ท่าน ผู้ใหญ่หมู่ 11บ้านโนนสวรรค์ครับท่านอำนวยแก้วนอก และขอแนะนำ ผู้ใหญ่ป้ายแดงและผู้ช่วยป้ายแดงหมู่ 2บ้านสำราญน้อยวันนี้ซึ่งให้เกียรติมาเข้าร่วมอบรม ท่านผู้ใหญ่นะครับท่าน พุทธาสายแววครับ เป็นผู้ใหญ่ป้ายแดงครับ ผู้ช่วยคนที่หนึ่งนะครับท่าน พัชรพรพลยางนอกครับ ผู้ช่วยคนที่สองครับท่านบุญถิ่นปีแหล่ครับ อันนี้เป็นป้ายแดงทั้งสามท่านนะครับ และขอแนะนำ หัวหน้าส่วนนะครับหัวหน้าส่วน ท่านผู้อำนวยการ การศึกษานะครับท่านผู้อำนวยการจุฬามงเทพครับ ท่าน หัวหน้าสำนักปลัดครับคุณลำไยประดิษฐ์ครับ เห็นท่านรองปลัดไปตรงไหนนี่ ท่านรองปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลโนนธาตุท่านเพ็ญนภายันชมพู ท่านบุคลากรครับเชิญครับท่านจะเอาท่านสิบเอกเกียงศักดิ์สุธรรมมา ครับ มีไหมครับ ไม่มีเอามาใหม่นะครับอีกท่านหนึ่ง ซึ่งแขกผู้มีเกียรติท่านสพตโชคชัยประทุมยิง ไหนครับท่านสพจังหวัดอยู่ตรงไหนนี่ผมลืมแนะนำมาหรือเปล่า ครับ ต่อไปก็จะขอแนะนำวิทยากรวันนี้นะครับซึ่งให้เกียรติ เดินทางมาให้ความรู้ ให้ความอนุเคราะห์ เป็นวิทยากรในวันนี้ ท่านแรกนะครับหัวหน้าทีม ท่านว่าที่ร้อยเอกหริดล ยืนชีวิตครับ หัวหน้ากศน.ตำบลสำโรงครับ ท่านที่สองครับคุณวนิดายืนชีวิตครับหัวหน้ากศน.ตำบลหนองสองห้องครับ ท่านที่สามครับคุณวนารีดาสงครับหัวหน้ากศน.ตำบลหันโจกครับสามท่านครับ อันนี้ต้องกราบขอบคุณนะครับ สำหรับตัวผมเอง นายวีรศิลป์วิสิทธิ์นะครับเลขานุการนายกครับผม